มาครับผม ออนิว 2.5 นะครับ งวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา กับชุดแต่งเป็นแสนแบบนี้ครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผม พ้อกับเสี่ยยะทั้งทีหมู่เจ้าต้องได้รถดีรถจวด รถซิ่งๆ แบบนี้ เมือบ้านสงกรานต์ครับผม มาเบิ่งงานห้องเครื่องครับผม งานเพ่นไล่งานเทพๆ แบบนี้ครับผม เก็บสายฟงสายไฟสุดๆ แบบนี้ ไอ้แดงมันเป็นนักซิ่งครับผม งวดผ่อน 9,000 นะครับผม สุดไหมครับวัยรุ่นชอบหรือเปล่า แม็ก RE ยางลายเทพๆ แบบนี้ สุดพอหรือเปล่า เอ้า ด้านนงด้านในครับผม เบาะเคอร์กี้ครับผม หุ้มผ้าให้เรียบร้อยครับ สิได้บ่เจ็บหลาย เคลือบคาร์บอน สติกเกอร์คาร์บอน พวงมาลัยนาดี้ครับผม วัดบูทหนึ่งตัว ติดหัวเกียร์ไทเทอีก โอ้โห ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทนะครับผม จับจบตรงนี้เลย ฟรีดาวน์ฟรีจอง เสี่ยยะจัดให้ครับผม ซื้อได้ทุกอาชีพเด้อ เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้าง ซื้อได้ครับผม พนักงานสลิป พนักงานเงินเดือน รับเงินสด ทักเข้ามาคุยได้ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ท่อซิ่งๆ แบบนี้เบิ้ลตัดด้วยนะ แต่ไม่กล้าเหยียบ กลัวเสียงดัง <laughs> มา เอ้า ใครสนใจก็รีบทักเข้ามาได้เลย ตัวจวดๆ แบบนี้ กลับบ้านสงกรานต์เจ้าสิได้มีรถเมือบ้าน มีรถจวดๆ ไปเล่นสงกรานต์นำกันครับผม ราคาขาย 539,000 บาทนะครับผม รับชมเสี่ยยะอยู่ แคปหน้าจอมาหล่อๆ เอาส่วนลดไปอีก 20,000 บาท งวด 9,000 บาทตลอดสัญญา FC เสี่ยยะแชร์ไปครับผม แชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจอง เอาค่าแนะนำไปอีก 5,000 บาทครับผม FC เสี่ยยะนะครับ รับชมอยู่จากจังหวัดอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกด้านล่างที เดี๋ยวเสี่ยยะส่งของรางวัลไปให้ สุ่มแจกของรางวัลไปให้นะครับผม วัยรุ่นชอบหรือเปล่า วัยรุ่นชอบหรือเปล่า สนใจนะครับ คอมเมนต์บอกด้านล่างที เดี๋ยวเสี่ยยะจัดแบบนี้สวยๆ มาให้อีกครับผม